สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องทีมแข่งของ Yamaha ใน World Superbike จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันครับ หลังการประกาศยุติการผลิตของรถซูเปอร์ไบค์ Yamaha YZF R1 และ YZF R1M หลังปี 2025 ด้วยมูลเหตุสำคัญคือมาตรฐานไอเสียยูโรไฟว์ แต่ในวงการมอเตอร์สปอร์ต ทางทีมแข่งอย่างเป็นทางการของผู้ผลิตกลับตัดสินใจไปต่อกับ Yamaha YZF R1 แม้ตัวรถจะยุติการจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับ Yamaha YZF R1 นะครับ เป็นรถสปอร์ตเรือธงของแบรนด์ Yamaha นับตั้งแต่เปิดตัวรุ่นแรกในปี 1998 ครับ และเป็นมอเตอร์ไซค์ตัวเลือกสำหรับการขับขี่ทั้งในชีวิตประจำวันและในสนามแข่งครับ โดยล่าสุด Yamaha Racing Europe ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่า ทีมแข่งจะยังคงใช้ YZF R1 ในการแข่งขัน World Superbike ต่อไป ถึงแม้จะเลิกจำหน่ายอย่างเป็นทางการในยุโรปแล้วก็ตาม ในการแถลงการณ์ก่อนการฝึกซ้อม World Superbike Championship ในปี 2024 ที่สนามฟิลิปไอแลนด์ประเทศออสเตรเลีย Yamaha Racing กล่าวว่า ยังคงมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะใช้งานตัวแข่ง R1 ในคลาสการแข่งขันการผลิตชั้นนำทั่วโลก อีกทั้งยังประกาศว่าทางทีมจะใช้งานตัวแข่งในการแข่งขัน FIM Superbike และ Endurance World Championship หลังปี 2025 ต่อไป และ Yamaha Racing ยังกล่าวเสริมอีกว่า ความมุ่งมั่นนี้ยังขยายไปถึงการสนับสนุนทีมและลูกค้าที่ลงแข่งโดยใช้รุ่นเรือธงของ Yamaha หรือใช้เป็นเครื่องมือในกิจกรรมยามว่างในสนามแข่งขันสูงสุด คำแถลงนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ Yamaha ประกาศว่าจะยุติผลิตและจำหน่าย R1 และ R1M Yamaha Racing ยืนยันว่าในขณะนี้การผลิตรถซูเปอร์ไบค์เรือธงของบริษัทที่ใช้งานบนท้องถนนจะหยุดตั้งแต่ปี 2025 และ Yamaha จะทำการเปลี่ยนแปลง R1 เช่นเดียวกับ R6 ที่ได้ทำไปในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา และกลายเป็นรุ่นสำหรับสนามแข่งเท่านั้น และหลังปี 2025 เป็นต้นไปนะครับ เราก็คงจะได้เห็น Yamaha YZF R1 ต่อไป แต่จะไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ใช้งานบนท้องถนน จะกลายเป็นเวอร์ชั่น Yamaha YZF R1 Race เหมือนกับ Yamaha YZF R6 Race โดยคาดว่าจะเป็นรุ่นพิเศษที่มุ่งเน้นไปที่การใช้งานในสนามโดยเฉพาะ ซึ่งนั่นหมายความว่าตัวรถจะถูกปลดล็อกจากข้อจำกัดด้านไอเสีย แต่สิ่งที่ต้องแลกคือจะไม่สามารถหาซื้อรถได้ตามโชว์รูมทั่วๆไป จะกลายเป็นของแรก็ว่าได้ครับ การที่จะได้มาครอบครองอาจจะมีขั้นตอนที่ยุ่งยากกว่าเดิม และสิ่งที่สำคัญมากกว่าการขายนั้น คือเรื่องไฟแนนซ์ ผมคิดว่าน่าจะยุ่งยากมากกว่าเดิมแน่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ